สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรามองกลับมาเทรด sideway down อีกรอบหนึ่งนะคะ กรอบยังใกล้ๆเดิมนะคะ เราให้ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ เป็นแนวรับ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะคะ เป็นแนวต้านนะคะ ประเด็นหลักที่เป็นปัจจัยที่ dictate หรือว่ากำหนดทิศทางตลาดน่าจะยังคงเป็นพัฒนาการของการเมืองภายในนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้นะคะ ในช่วงเย็นนายกจะมีการออกแถลงการนะคะ ในเรื่องของการที่อาจจะพิจารณาในเรื่องของการยกเลิกพรกสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเร็วๆนี้นะคะ เป็นลักษณะของการให้ถอยคนละก้าวว่างั้นนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าอุณหภูมิทางด้านการเมืองนะมีแนวโน้มที่อาจจะสูงขึ้นได้นะคะ เพราะว่าดูแล้วหลังจากที่นายกแถลงไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการตอบรับนะคะจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมคือคณะราษฎรนะคะ ซึ่งก็ยังคงมีการเดินขบวนนะคะไปที่หน้าทำเนียบนะคะ แล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องนะคะให้นายกลาออกนะคะภายในสามวันไม่เช่นนั้นจะกลับมาชุมนุมกันเพิ่มนะคะ ซึ่งตรงตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่อาจจะยังถือว่ายังคงควบคุมไม่ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกรณีการที่มีม็อบชนม็อบเนี่ยโอกาสของการเกิดสถานการณ์แบบนี้เนี่ยน่าจะมีเพิ่มสูงขึ้นนะคะในอนาคตนะคะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีประชาชนส่วนหนึ่งนะคะออกมาต่อต้านเป็นลักษณะของความคิดที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการ เหตุการณ์การปะทะกันเนี่ยก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วคือสถานการณ์เนี่ยถือว่าการเมืองภายในยังมีความเปราะบางค่อนข้างสูงนะคะ ก็ มองว่าน่าจะเป็นตัวที่จะกดดันตัว upside ของตลาดนะคะถ้าจะมีการดีดตัวขึ้นไปได้หลังจากที่ย่อตัวลงมาก็มากในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยก็ต้องบอกว่าความคาดหวังของตลาดต่อเรื่องของ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของสหรัฐตรงนี้ก็มีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูง แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนว่านักลงทุนในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะมองไปในทิศทางเดียวกัน แล้วคิดว่าถอดใจว่า ตัวมาตรการที่จะเสร็จสำเร็จได้ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่สามพฤศจิกายนนี้ก็คงเป็นไปได้น้อยลงเรื่อยๆนะคะ โอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างยากแล้วเพราะว่าต่อให้ทั้งเพโลซี่แล้วก็มนูชินคุยกันรู้เรื่องในเรื่องของจำนวนวงเงินเนี่ยการผลักดันเข้าไปให้โหวตในสภาเนี่ยก็อาจจะไม่ทันการนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าความคาดหวังในเชิงบวกเนี่ยลดน้อยลงนะคะสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ในแง่ของวันนี้ของเราเนี่ยคิดว่าน่าจะเทรดอยู่ในกรอบ sideway ถึง sideway down นะคะ เพราะว่าเรากำลังจะมีวันหยุดยาวด้วยนะคะ สถานการณ์การเมืองก็ไม่นิ่งนะคะ คิดว่านักลงทุนอาจจะขายลดความเสี่ยงออกมานะคะสำหรับความคึกคักในตลาดวันนี้อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยสำหรับเรื่องของการเข้ามาเทรดเป็นวันแรกนะคะของหุ้นขนาดใหญ่นะคะตัว เอส ซี จี พี นะคะเข้าซื้อขายวันแรกวันนี้นะคะ ก็อาจจะ มีความคึกคักได้นะคะ เพราะว่าเป็นหุ้น Market Cap Market Cap ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อย ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีการเอากลับเอาเข้าไปใน เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก Market Cap ที่อยู่หลังท้ายตลาดนะคะของ เซ็ต ห้าสิบ และ เซ็ต ร้อย ก็จะเป็นตัว ที แคป กับ เอราวัณนะคะ มีความเสี่ยงที่จะถูกปรับออกไปนะคะจากการเข้ามาของ เอส ซี จี พี นะคะ หุ้นเด่นประจำวันนะคะวันนี้เรานำเสนอสองตัวนะคะตัวแรกเป็นตัวดูโฮมนะคะก็มองคาดการณ์ในเรื่องของผลประกอบการเป็นหลักนะคะในเรื่องของ สาม คิว เนี่ยน่าจะเห็นภาพดีขึ้น Q on Q นะคะ Same Store Sales Growth เนี่ยก็น่าจะยังคงมีความเป็นบวกต่อเนื่องนะคะไปจนถึงไตรมาสหน้านะคะแล้วก็กอบกับตัวสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในขณะนี้นะคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาด้วยถือว่าค่อนข้างมีความรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองเห็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นหลังจากภาวะการน้ำท่วมนะคะว่าน่าจะมีส่วนช่วยสนับสนุนสินค้าซ่อมแซมนะคะในเรื่องของบ้านเรือนนะคะการตกแต่งที่จะเข้ามาใหม่นะคะแล้วก็ถ้าไปหันไปดูราคาหุ้นแล้วตรงนี้ถือว่าทางเทคนิคถือว่ายังคงอยู่ในแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นชัดเจนนะคะการย่อตัวลงมาตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสนะคะในการเรื่องของการเข้าไปเทรดนะคะ ในตัวที่สองที่เราแนะนำเข้ามาคือตัว Jubilee นะคะตัวนี้เราคาดการณ์ตัวงบไตรมาสสามจะออกมาโดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะในเชิง Q on Q นะคะแล้วก็คาดหวังว่าจะเห็นความดีต่อเนื่องไปจนถึง สี่ คิว ปี หกสาม ด้วยนะคะความสามารถในการปรับกลยุทธ์ของตัว Jubilee เนี่ยค่อนข้างมีความโดดเด่นในเชิงของการตลาดนะคะสามารถที่จะควบคุมเรื่องของต้นทุนขายแล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ ได้ดีนะคะทำให้ตัว Gross Profit Margin เนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ ก็เป็นสองตัวที่เราฝากไว้สำหรับวันนี้นะคะดูโฮมกับ Jubilee เป็นหุ้นเด่นประจำวันนะคะส่วนพอร์ตโมเดลของเรายังคงถือตัว แซท เอส ซี ซี แล้วก็ตัว ที ยู ต่อนะคะ Technical Pick สามตัววันนี้นะคะจะมีตัว เอช เอฟ ที นะคะ K-Bank แล้วก็ตัว เอส ซี ซี ค่ะ
วันนี้มีหุ้นเข้าซื้อขายใหม่นะครับ เอส ซี จี Packaging นะครับ ตัวย่อ เอส ซี จี พี อันนี้ก็จริงๆแล้วเป็นบริษัทย่อยของปูนซีเมนต์ไทยนะครับ ที่จะเข้าซื้อขายวันนี้ ธุรกิจหลักเป็นการให้บริการโซลูชันทางด้านผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์นะครับ ครบวงจรมีสองสายธุรกิจ บรรจุภัณฑ์ครบวงจร สายธุรกิจเยื่อกระดาษและ กระดาษนะครับ รวมถึงธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ไอ พี โอ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านหุ้นนะครับ ที่ราคา สามสิบห้า บาท เข้าซื้อขายในเซ็ตกลุ่มบรรจุภัณฑ์ เงิน ไอ พี โอ ไปใช้ในการขยายกำลังการผลิต การซื้อกิจการ การลงทุนเพื่อบำรุงรักษา การชำรุชำระคืนเงินกู้และเงินทุนหมุนเวียน ผลประกอบการที่ผ่านมาปี หกสอง ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ อี บิด้า อ่อนลงนะครับ ดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้นจากการกู้เงินไปลงทุนกิจการกระดาษที่อินโดนีเซีย มีรายจ่ายพิเศษจากการปรับปรุงเงินชดเชยตามกฎหมายทำให้กำไรลดลง แต่ในงวดครึ่งปีแรกของปีนี้กลับมาเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อี บิด้า Margin เพิ่มขึ้น จาก สิบเก้า จาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็งวดครึ่งปีแรกปีนี้มีขาดทุนขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนมากขึ้นแต่ไม่มีรายจ่ายการปรับปรุงเงินชดเชยนะครับทำให้กำไรดีขึ้นนะครับความเสี่ยงการดำเนินงานการแข่งขันในอุตสาหกรรมสูงขึ้นจะกดดันกำไรความผันผวนวัตวัตถุดิบนะครับความสำเร็จในการขยายกิจการโดยการซื้อกิจการลงทุนใหม่ภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยอินโดนีเซียเวียดนามจีนและฟิลิปปินส์เพราะว่าโครงสร้างรายได้ของบริษัทอยู่ในประเทศดังกล่าวที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในไทย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในอินโดนีเซีย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวียดนาม สิบเปอร์เซ็นต์ ในจีนและ สามเปอร์เซ็นต์ ในฟิลิปปินส์นะครับ ราคาตาม consensus นะครับอยู่ที่ราวๆ สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด บาทโดยที่เขามอง อัตราการเติบโตของกำไรปี หกสาม หกสี่ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะมาต่อที่ Jubilee นะคะ Earning Preview นะคะทางฝ่ายก็คาดกำไรสุทธิไตรมาสสามนะคะจะอยู่ที่ห้าสิบหกล้านบาทนะคะเติบโต ห้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะแต่ก็ยังลดลง Year on Year นะคะโดยกำไรสุทธิที่กลับมาโตเด่น Q on Q นะคะก็เป็นผลจากการกลับมาเปิดทำการเป็นปกติของหน้าร้านนะคะที่ปัจจุบันก็มีมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสาขานะคะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะหลังรัฐบาลก็เริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์หนุนอุปสงค์คาดกลับมาแข็งแกร่งนะคะบวกกับก็มีการเลื่อนจัดงาน Mid Year Sale นะคะที่เดิมปกติจะจัดในช่วงของ สอง คิว หกสาม เนี่ยมาจัดใน สาม คิว หกสาม นะคะก็หนุนรายได้จากการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะแต่อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสอง ล้านบาทนะคะ แต่อาจถูกหักล้างบางส่วนนะคะจากต้นทุนขายที่คาดเพิ่มขึ้นนะคะ จาก Mid Year Sale ที่ปกติเนี่ย Margin มันจะต่ำกว่านะคะก็จะอาจจะกดดัน Margin เนี่ยปรับตัวลงนะคะจาก สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใน สอง คิว หกสาม มาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่ตัว เอส จี แอนด์ เอ to Sales นะคะก็คาดลดลงนะคะจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะคะโดยมาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สอง คิว หกสาม ที่ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางฝ่ายนะคะยังมีมุมมองบวกต่อผลดำเนินงานของ Jubilee นะคะที่คาดจะยังฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังควบคุมได้นะคะทำให้ในส่วนของการเปิดร้านนี่ยังเป็นไปตามปกตินะคะอีกทั้งก็ยังมีแรงหนุนนะคะจากมาตรการลดหย่อนภาษีนะคะในปลายปีนี้นะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะคะ ทั้งนี้นะคะทางฝ่ายก็มีการปรับกำไรนะคะปีหกสามนะคะขึ้นมาอยู่ที่สองร้อยสิบสี่ล้านบาทนะคะแล้วก็โตต่อในปีหกสี่นะคะอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยปรับไปใช้ราคาพื้นฐานปีหกสี่ที่ สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะอิง พี อี ที่ สิบห้า เท่านะคะแล้วก็เพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อค่ะ
เป็นผลประกอบการของกลุ่มธนาคารนะครับ ตัวแรกก็คือตัว เบ นะครับก็กำไรในไตรมาสสามปรับตัวลง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับกำไรเนี่ยมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง พันล้านบาทนะครับสาเหตุที่ลดลงก็เนื่องจากรายได้นะครับดอกเบี้ยที่ลดลงตามการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็การตั้งสำรองที่เพิ่มมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าไตรมาสนี้จะจะลดค่าใช้จ่ายลงได้นะฮะแล้วก็มีหนี้ศูนย์ได้รับคืนเพิ่มขึ้นก็ตามนะครับสินเชื่อในไตรมาสนี้หดตัวลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสองนะครับโดยหดตัว ลงทั้งจากสินเชื่อธุรกิจแล้วก็สินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็ที่หดตัวลง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะฮะแต่สินเชื่อรายย่อยเนี่ยยังคงมีการเติบโตได้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เอ็น พี แอล นะครับยังคงทรงตัวอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ด พันล้านบาทนะครับโดยสัดส่วน เอ็น พี แอล ต่อสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นเล็กน้อยมาเป็น สองจุด สองสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะจาก สองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองนะครับทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี หกสาม ของเบนะครับที่ ยี่สิบสี่จุดแปด พันล้านบาทลดลง ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ยังคงราคาพื้นฐานของเบอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ นอกจากนี้เองเบเนี่ยมองว่ายังจะเติบโตได้จากการเข้าซื้อกิจการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ ตัว KBank นะครับประกาศกำไรในไตรมาสสามลดลงนะครับ สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แต่เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับกำไรนะครับมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด พันล้านบาทนะครับก็ต่ำกว่าคาดนะครับโดยรายได้จากดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับ โดยกำไรในไตรมาสนี้เนี่ยถ้าหากเทียบกับปีที่แล้วที่ลดลงเนี่ยก็มาจากรายได้ดอกเบี้ยแล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยลดลงนะครับ และแต่ที่เพิ่มขึ้นนะครับสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสสองนะครับเนื่องจากในไตรมาสสองมีการตั้งสำรองจำนวนมากเข้ามานะครับสินเชื่อในไตรมาสนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสสองนะฮะแล้วก็จากต้นปีมาเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยสินเชื่อรายย่อยแล้วก็สินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับเป็นตัวทำให้สินเชื่อยังคงเติบโตสูงขึ้นนะครับจากไตรมาสสองแต่ เอ็น พี แอล ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับโดยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสก่อนหน้านะครับเรายังคงประมาณการกำไรของตัว KBank นะครับในปีนี้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม พันล้านบาทหรือลดลง สี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมองในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกถึงแม้ว่าการตั้งสำรองจะยังสูงนะครับแต่คงไม่สูงเท่ากับในไตรมาสสองที่ตั้งไปนะครับยังคงราคาพื้นฐานอยู่ที่หนึ่งร้อยสามบาทนะครับยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว KBank นะครับตัว ที เอ็ม บี นะครับกำไรในไตรมาสสามนะครับลดลง ห้าสิ สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับกำไรที่ลดลงเนี่ยมาจากรายได้ดอกเบี้ยลดลงจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับถึงแม้ว่าจะมีรายได้ดอกเบี้ยพิเศษจากการขายทอดตลาดสินทรัพย์เข้ามาแล้วก็ตามนะครับนอกจากนี้เนี่ยรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยก็ลดลงต่ำลดลงนะฮะแล้วก็ยังมีการตั้งสำรองนะครับที่เพิ่มขึ้นมากนะครับสินเชื่อในไตรมาสนี้หดตัวลงเล็กน้อย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสองนะครับโดยเป็นการหดตัวจากสินเชื่อภาครัฐนะฮะที่ลดลงไป สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ลดลง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อรายย่อยลดลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ยังได้สินเชื่อรายย่อยที่เติบโต สองเปอร์เซ็นต์ เข้ามาชดเชยได้บางส่วนนะครับในขณะที่ เอ็น พี แอล นะครับลดลงเหลือ สี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสสองนะครับที่ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราปรับลดประมาณการกำไรปี หกสาม ของตัว เค ที บี ลงมาเหลืออยู่ที่ สิบเก้าจุดหก พันล้านบาทนะครับโดยลดลง สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากการตั้งสำรองที่สูงกว่าที่คาดนะครับแล้วก็มีการปรับราคาพื้นฐานลงมาที่ สิบจุดสามศูนย์ บาทนะครับแต่ก็ยังมีอัพไซด์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงคำแนะนำซื้อนะฮะสำหรับตัว เค ที บี
ครับต่อในส่วนของราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้ก็ราคาทองคำก็ยังคงผันผวนเอ่ออิงทางขึ้นเป็นหลักอยู่นะฮะแต่ว่าก็เผชิญแรงขายทันทีนะครับเมื่อวานนี้พอขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่หนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ยแถวๆหนึ่งเก้าสามสองนะฮะก็มีแรงขายเข้ามานะครับก็ย่อมาประมาณสิบเหรียญนะครับก็แกว่งตัวตอนตอนนี้ก็อยู่แถวๆหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะครับตัวของตัวสปอตนะครับก็เมื่อวานนี้ก็เอ่อในส่วนของตัว มาตรการเองก็เริ่มกลับมาไม่ไม่ชัดเจนอีกครั้งนะฮะแต่ว่าจริงๆแนวโน้มเนี่ยถ้าดูจากไทม์ไลน์ที่เหลือระยะเวลาที่เหลือเนี่ยเอ่อมีความเป็นไปได้สูงครับที่จะออกมาไม่ทันก่อนการเลือกตั้งนะฮะซึ่งนักวิเคราะห์หลายที่รวมทั้ง Goldman Sachs เนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าตัวมาตรการเนี่ยก็มีความเสี่ยงเยอะนะครับที่จะไม่สามารถออกมาทันก่อนช่วงเลือกตั้งได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตลาดก็ตอบรับเชิงบวกไปเยอะพอสมควรแล้วนะฮะโดย เมื่อวานนี้ เอส พี อาร์ ก็มีการขายเล็กน้อยครับประมาณ ศูนย์จุดห้า ตันนะครับแล้วก็ในส่วนของ แนวโน้มวันนี้เรามองว่าทองคำน่าจะกลับมาพักตัวในกรอบนะครับซึ่งในส่วนของปัจจัยหนุนของทองคำเนี่ยมันเริ่มกลับมาไม่ค่อยชัดเจนนะครับในในระยะสั้นส่วนปัจจัยที่จะเข้ามารบกวนจะเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับเอ่อแล้วก็ในส่วนของตัวยอดขายบ้านมือสองเดือนกันยายนเนี่ยก็มีแนวโน้มจะฟื้นตัวขึ้นออกมาดีทั้งสองตัวนะครับทำให้คืนนี้มีแนวโน้มที่ Dollar Index จะกลับมายืนแถวๆเก้าสิบสามจุดได้นะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนของ ตัวมาตรการก็ยังคงต้องจับตาต่อไปนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยน่าจะมองว่าทองคำน่าน่าจะรับไปเยอะแล้วแล้วก็อาจจะมีแรงผันผวนเข้ามาระหว่างทางนะครับถึงแม้ว่าทิศทางหลักจะยังคงไปทางขึ้นอยู่นะฮะแต่ว่าคิดว่าวันนี้น่าน่าจะแกว่งตัวออกข้างนะครับโดยกรอบของวันนี้นะครับตัว จี โอ แซด สองศูนย์ เราแนะนำเป็น trading ในกรอบนะครับทำกำไรซื้อขายไปก่อนที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ สำหรับตัว จี โอ แซด สองศูนย์ นะครับตัว spread เริ่มแคบนิดหน่อยครับประมาณห้าเหรียญนะครับระหว่างตัว spot กับตัวฟิวเจอร์ครับ สำหรับแนวโน้มตลาดแล้วก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ